อันนี้วันที่ห้าใช่ไหมป๊าป๊า
วันที่ห้าในเกาหลี
วันที่ห้าในเกาหลี
วันที่สิบเอ็ดตุลาคม
ใช่วันที่สิบเอ็ดตุลาคมวันนี้เราจะไปโซลใช้รถไฟครับเราจะเริ่มเดินทางประมาณสิบเอ็ดโมงถึงประมาณ ใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงก็ถึงประมาณสองโมงหรือไม่ก็หนึ่งโมงครึ่งครับ
รอรถตู้มารับไปสถานีรถไฟนะครับวันนี้เราตัดสินใจกันว่าจะใช้รถไฟไปโซลเพราะว่ามันเร็วกว่านะครับมันไม่ต้องทรมานอยู่บนรถตู้ ห้าหก ชั่วโมงนะฮะแล้วก็เป็นการสัมผัสประสบการณ์ ktx ด้วยเพราะว่าเรายังไม่เคยลองใช้รถไฟความเร็วสูงในโซลเลยฮะในในเกาหลีใต้เลยนะครับแล้วก็เปลี่ยนบรรยากาศด้วยแต่เดี๋ยวพอถึงปลายทางเราก็จะมีรถตู้มารับเข้าโรงแรมใหม่ เดี๋ยวเย็นนี้เราไปพักแถวเมียงดงนะครับ มาแล้ว
เราต้องเทอันยอง
Right?
เด็กๆบ๊ายบายมิสเตอร์จองเร็ว
And second floor, okay.
Bye. Thank you.
มาม่า
You did a good job.
มาถือกล้องให้หน่อยดิ
โอเค
เอามิสเตอร์จอง we want to give you this
Oh, no,
surprise.
Thank you. Thank you so much.
Take care of us. เด็กๆบ๊ายบายเร็ว
Yeah, thank you.
And
เลย
bye. Ticket, second floor is in left left side.
โอเค
อ๋อ ticket online ticket second floor
And then ticket ticket number is train number.
second floor
โอเค
Uh, check and
อ๋อ check in first right Okay.
โอเค
and and uh give the boarding pass right
ah many time second floor. I go.
โอเค
First, second floor.
thank you
หมายความว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะตามไป second floor
เอาไปเร็วไปเร็ว
ฮัลโหลครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟ แล้วก็เราก็จะไปซื้อตั๋วที่ชั้นสอง
เราซื้อแล้วต่างหากเราไปออกตั๋ว
ใช่ออกตั๋ว แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะรอขึ้นขึ้นรถไฟ สิบเอ็ดโมง แล้วก็เดี๋ยวเราก็ไปถึงโซลแล้วก็ไปช้อปปิ้ง
แล้วก็พูดซิผมหล่อไหมครับ
ไม่
อันนี้มันซื้อตั๋วหรือออกตั๋ว
มันเหมือนต้องเป็น boarding pass เราต้องเช็ค
ใช่อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่เช็คอินละอันนี้มันเป็นที่ซื้อตั๋ว ว้าวมิสเตอร์จองนะครับ The driver มาช่วยมาช่วยดูแลเราเลยนะครับถ้าเกิดใคร ต้องการ driver in Busan นะครับเดี๋ยวลองติดต่อมาได้นะครับเดี๋ยวให้ต่อไลน์ไป contact ไปนะครับ
Hi.
ต้นมิสเตอร์จองจะไปแล้วนะ
เราสวัสดีสิ เราเป็นคนไทย
Bye.
คนไทย
Yeah, yeah.
มิสเตอร์ จองมิสเตอร์จอง
Wait, wait, wait.
people ต้องทำอย่างนี้ทำยังไง สวัสดี
Hi, people.
นี่
เศร้าเศร้าเศร้า
Bye. Thank you.
เขาเขา nice มากเลยครับเมื่อวานตอนเราอยู่ outlet เขาก็ถามว่า เรามีปัญหาอะไรไหมเขาจะมาช่วยช่วยแก้ปัญหาคุยภาษาเกาหลีให้แต่เราไม่ได้คิดว่ามันโควิดนะครับเกรงใจไม่งั้นเราจะชวนเขามานั่งทานอาหารเย็นแล้วก็ช่วยสั่งอาหารให้ด้วยเพราะว่าเราสั่งแล้วมันก็ได้ไม่ถูกใจสักอย่างเลยครับ ktx ก็มีของหนักก็พยายามนะครับมาล่วงหน้านะฮะดูอย่างกะเหรี่ยงกลุ่มนี้นะครับ มาเร็วมากเลยครับ
Confirm confirm
เอ่อก็เรียกคนไม่รู้เรื่องเข้าเมืองดีกว่าเดี๋ยวจะหาว่าบูลลี่
ตอนนี้เราถึงที
แพลต่ฟอร์ม
แพลตฟอร์มของรถไฟ เราต้องน่าจะรออีกประมาณ สิบ นาทีกว่าจะขึ้น แล้วก็รออีก ยี่สิบ นาทีกว่าจะออก
อันนั้นท่าอะไร
ไม่รู้
ไหนมีไอติมอะไรมั่ง
ถึงเวลาแล้วรถมาแล้วครับเพิ่งทราบนะครับว่าคนขับรถของเราของชองเนี่ยเขาเขามีร้านอาหารนะครับแต่เปิดเฉพาะวันทำงานนะครับพอวันหยุดเขาเลยมารับจ็อบขับรถนะครับก็หมายถึงว่าที่เราได้เจอเขาสามวันเป็นวันหยุดเกาหลีพอดีนะฮะแล้วเดี๋ยวเขาก็กลับไปเปิดร้านต่อ บ๊ายบายส่งจนถึงรถเลย
เก้าดี
ข้างนอกเร็วบ๊ายบายเร็วนุ่นนุ่น
เก้า เก้าบี
บาย
เก้าบีเก้าบีนั่งนี่อะค่ะ นี่นี่ใช่ไหมนี่ใช่ไหมนี่ ได้เก้า เอ กับเก้า บี นี่เลย ใครเก้า เอ ล่ะ พี่เจ เก้า เอ กับเก้า บี
ตอนนี้เรานั่งอยู่บนรถไฟแล้วนะครับ
ใช่ แล้วก็ที่เนี่ยมันมีแปดที่ใช่ไหม เรานั่งเจ็ดคน คนคนนั่งตรงนั้นอ่ะ น่าจะกดดันมาก
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้มานั่งที่ตรงนี้นะครับ เราจะเรียกชื่อตอนนี้ว่าตอนว่าอะไร Among Us
Among Us ใช่ Among Us Among Us
Among Us เลย ส่วนผมเนี่ยอยากให้คนที่นั่งตรงเนี้ยประมาณแบบ blackpink เลยอะไรเงี้ย โซ บอกผู้ชมทางบ้านว่าอะไรลง
เราจะออกจากปูซานแล้วนะครับ บ๊ายบาย
โอ้เศร้า
เศร้ามากทุกคน
เศร้ามากนั่งเล่นเกมด้วย เศร้ายังไง ตอนนี้เราจะออกจากปูซานแล้วนะครับ ถ้าได้นั่งเนี่ยมันก็ดีกว่ากว่ารถรถบัสโดยเฉพาะคนที่ backpack มาไม่ได้มีกระเป๋าเยอะเหมือนเราเนี่ยสบายเลยนะฮะการนั่งรถไฟนี่เป็นเป็นการเดินทางที่แนะนำนะครับ แต่ถ้าไม่มีเด็กมาด้วยเนี่ยยิ่งคล่องตัวนะฮะ แต่สามคนสามคนเนี่ยกวนมากเลยใช่ไหม
ไม่จริง ไม่จริงอย่าไปเชื่อ ฮัลโหล ตอนนี้เราอยู่บนรถไฟ เดี๋ยวอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงถึงคนบนรถไฟเงียบมาก หลับหมดเลย
เรากิน เรากินอะไรได้ไหมบนรถไฟ
ฮะ ไม่ได้
กินได้
ได้ได้ได้ แต่ประมาณสี่สิบห้านาทีแค่นั้น
ใช่ช่วงนี้ช่วงโควิดเขาให้กินแค่ประมาณ สี่จุดห้า นาทีนะครับ รีบถอดรีบกิน อ้าวเล่นมือถืออีกแล้วเหรอ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราถึงสถานที่โซลแล้ว
เอาพูดเร็ว
ไม่ไม่รู้
มันช่างนุ่มนวล
มันช่างนุ่มนวล
เหมือนปุยนุ่น
เหมือนปุยนุ่น ไม่เข้าใจ
<laughs> หมายความว่ารถไฟมันวิ่งนุ่ม
แล้วเดี๋ยว แล้วเดี๋ยวเราก็จะขึ้นรถไฟโรงแรม ไม่รู้
เราถึงโรงแรมแล้ว คืนนี้เราพักที่นี่ครับ UH Suite เมียงดงครับ ในห้องพักเนี่ยมันจะมีอ่างแช่น้ำสไตล์เหมือนอองเซ็นไต้หวันนะครับ ที่เป็นแบบก่อปูนขึ้นมาสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเอง เดี๋ยวลองไปดูของจริงเป็นไง ตรงข้ามอะครับมันมีเขายังไม่ให้เช็คอินเนาะบ่ายสามตรงข้ามมันมีร้านอาหาร traditional food fusion ข้างทางเราก็หิวมาก นี่คือข้าวเที่ยงมื้อแรกของวันนี้เราก็จะกินกินที่นี่แหละครับ มี fried squid ด้วยนะพี่ปลาหมึกผัดอาจุมม่าทำอยู่คนเดียวครับ แต่เร็วมากเร็วมาก เสร็จนี่มื้อเที่ยงตอนบ่ายสามแล้วเราจะไปเช็คอินกันนะครับ และนี่คือปูดองเกาหลี แท้ๆจากชาวบ้านอาจุมม่าบ้านๆเลยนะครับทำคนเดียว อารมณ์เหมือนให้แม่บ้านคนอีสานเจ๊พรตำส้มตำให้เรามันอร่อยแซ่บเสดิร์ดมากครับจนเราต้องร้องเพลงขอเจ๊พรว่า
แค่ชิ้นเดียวได้ไหมอ่ะแล้วก็กินอย่างนี้ต่อได้
พรจ้าพร
ชิ้นเดียวนะ
คืนนี้ขอนอนบ้านพรด้วยได้ไหม
นี่นี่เอาน้ำเห็นไหม
อิ่มแล้วครับ ตอนนี้เรากำลังเช็คอินเข้าห้องนะฮะ ที่เนี่ยเขามีกฎอยู่ว่าเขาเรียกอ่างอาบน้ำเขาว่า Spa เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันมันอลังการจากคำว่า Spa ไหม แล้วเขาบอกว่าเขาจะมีสะดืออ่างนะครับ ที่เราต้องใส่ให้ถูกไม่งั้นมันจะ stuck หรือติดอยู่อย่างนั้นเลยนะครับ
Hi.
ไฮแล้วก็ห้ามใช้อ่างอาบน้ำของเขาหลังห้าทุ่มนะฮะ แล้วก็เราพัก สาม คืนเนี่ยเขาจะแค่เปลี่ยนน้ำกับเปลี่ยนผ้าเช็ดตัวให้นะครับ แต่เขาจะไม่ทำความสะอาดห้องให้นะฮะ คืออย่าถามว่าทำไม มันสื่อสารลำบาก เพราะว่าเขาก็พูดภาษาอังกฤษได้แหละ แต่แต่ไม่ได้ถึงขั้นลึกที่ขนาดที่แบบว่าแสดงรายละเอียด detail ขนาดนั้นนะครับ บางทีเราก็อ้อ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 อะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวเราไปชมห้องกันแล้วเราก็จะไปเดินเล่นเมียงดงนะครับ เขากำลัง under construction นะครับ เขามีสองตึก เราได้อยู่อีกตึกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่า Spa จะเป็นยังไงสไปจะเป็นยังไง
ฮัลโหล ตอนนี้เราขึ้นห้องอยู่ใช่ไหม
ใช่
ปิดปาก
เดี๋ยวเราจะไปเมียงดงต่อ
ฮะ
เมียงดง
คือ
I'm cold.
君の虜になってしまえばきっとこの。
อุ้ยหลอกใต้อ่างเขาด้วย
ฮะ
หมาม้าหลอกใต้อ่างเขา
คือ
What เลยเหรอ Do not shout. Thank you. What's your name?
มามาเข้ารีวิวกันเลย
Huh?
ว้าว
Carl. Nice to meet you, Carl.
ป๊ามาเข้ารีวิว
นี่คือ Spa ที่เขาบอกนะครับ ก็เป็นสไตล์อองเซ็นอองเซ็นสไตล์ไต้หวันนะครับ
โอเคแล้วก็แล้วก็ฝั่งนี้มันจะเป็นห้องนอน
แล้วก็ก็มีในส่วนของ
กินข้าว มีที่กิน
กินข้าว เดี๋ยวเราจะอินไว้เพื่อนเรามานะครับ อันนี้เป็นห้องนอนนะครับ วิวข้างนอกนะครับ
อยู่ข้างนอกตามตามมาทางนี้ทางนี้
โตมาช่วยหมาม้าฟังหน่อย
อันนี้เป็นที่ทำทำอาหาร
มีมีตู้เย็น
ห้องน้ำอยู่นี่ครับ
ห้องน้ำอยู่นี่ครับ
ห้องน้ำ
แต่ที่นี่เขาจะไม่มาทำความสะอาดทุกวันนะครับ
ใช่สาม
จะเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนอะไรทุกเวลา สิบเอ็ดโมงสามวันที
แล้วก็เรา อยู่ตรงนี้มันมี มันมี ยูทูบ ให้ดูด้วยแล้วมันมีทีวี
มี YouTube โอ้ยแซ่บ ห้องนอนนี่ โอ้ยเรานอนได้หกคนเลยนะเนี่ย
ป้าป๋าที่จริงให้พี่เกตมานอนตรงที่บ้านนี้ได้เลยนะ
เออ มามานี่นอนได้หกคนเลยนะเนี่ย
อยากให้เกรซมานอนห้องนี้เกรซอยากให้เกรซมานอนด้วยห้องนี้
เดี๋ยวบอกเกรซ อันนี้ถ้าถามว่า ช่องนี้จะเอาแบบวิวสวยๆเนี่ย ตอนนี้ยังไม่มีให้นะครับ เพราะยังไม่มีตากล้องนะครับ แต่รู้อย่างเดียวนะครับ ตรงนี้นั่งเป็น step ได้นะฮะ แล้วก็ มี bath bomb ให้นะครับ เขาบอกเลยนะครับ ห้ามเอา bath bomb ข้างนอกมาใส่เด็ดขาด อาจจะมีปัญหานะฮะ เราจะนั่งเป็น step อย่างนี้นะครับ ดูดูดู ถ้าเรานั่งกันสามคนเนี่ยนั่งได้สบายเลยนะครับ ตรงนี้ในโซนนี้เขาเรียกว่า Spa แล้วตรงนี้เป็นจุกอุดนะฮะ จุกอุด จุกอุดอย่างนี้ อย่าใส่ลงอย่างนี้นะครับ เขาบอกว่าเราจะโดนค่าปรับแพงมาก ต้องใส่ลงอย่างนี้นะครับ นี่ฮะ นี่นี่นี่ดูนี่ เพื่อจะดึงขึ้นได้นะครับ ใส่ผิดชีวิตบัดซบ ทำไร
หนึ่งเปิดกระจกอยากจะแบบลองดูอากาศมันเย็นแต่ประเด็นว่ากระจกบานมันใหญ่มาก
มันเปิดได้เหรอ
มันเปิดได้สิแต่คราวนี้เนี่ยคือมันต้องยกเนี่ยมันติดตรงนี้ป่ะป๊า แล้วมันไม่มีที่ง้างป๊าป๊ารู้ไหมมันไม่มีที่ง้าง
ไม่มีไม้เด็กค้ำเหรอ
อ๋อมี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 แต่พอเอาปิดจะปิดได้ลำบากมาก
ก็มีห้องน้ำห้องเดียวนะครับ
ชอบมาก
มีห้องนอนสองห้องนะครับ
ครับ
ห้องนอนโอเคเลย
ฮัลโหล
ฮัลโหลใครลูก
ฮัลโหลแคมราไง
พอละ รีวิวห้องจบละ รู้แต่ว่าเจอห้องนี้ก็ไม่ออกไปนั่งกินข้าวข้างนอกเท่าไหร่ละอ่าเรามาดูในส่วนครัวนะครับ
เรส
ตรงนี้นะครับ มีตู้แล้วก็มีไมโครเวฟนะครับ มีตู้เย็น
ยู เอสโต้หนึ่งสองสามสี่ห้า
นะครับ
แล้วคุณต่อให้มันมา
ตู้เย็น มีน้ำเปล่า น้ำไม่เปล่าไม่มีนะฮะ มีหม้อ มีมีดเอาไว้แทงกันนะครับ
เอามา
มีกระทะ
เลโก้แลนด์อยู่
ไม่รู้จะปรุงอะไรเหมือนกันนะครับ
ได้ไกลไหม
ไหนมีตัวเลโก้แลนด์อยู่ไหน
เพราะพรุ่งนี้เราจะไปเลโก้แลนด์นะครับ มีเตา น่าจะ induction นะฮะ มีเครื่องซักผ้านะครับ มีเตาแก๊สครับ มีพัดลมปล่องดูดอากาศ ไม่รู้ดูดขึ้นไปข้างบนตรงไหนนะครับ แล้วก็มีนะครับ ชุดชานะฮะ โอ้สไตล์ญี่ปุ่นนะครับ เปิดไม่ออกด้วยมือเดียวมีชาเขียวนะครับ
อันนี้คืออะไรอ่ะ นี่คืออะไรป๊าป๊า
อันนั้นคือลูกอมไว้กินอะไรสักอย่างอะไว้เค็มบ้างไม่รู้เหมือนกัน
อันแล้วอันนี้ใช้ยังไงอ๋อ
คือผมไม่ใช่คนดื่มชากาแฟนะครับ
อันนี้ใช้ยังไงอะครับ
ไม่รู้เลย
อ๋อรู้แล้วว่าทำยังไงป๊าป๊าแป๊บนึง
ไม่ใช่ อันนั้นเขาไว้กับส่วนอาบน้ำมั้งเขาไม่ได้มาตำตรงนี้ อันนั้นครกไว้ทำส้มตำ
อันนี้ทำยังไงอ่ะ
อันนี้ใส่น้ำร้อน
น่าจะใส่น้ำร้อนแล้วก็มามาอะไรใส่
ใส่ชาใบชา
แล้วก็นี้
คือเด็กๆ ผมยังไม่ให้ได้ดื่มชานะครับ วันนี้ พ่อแม่จะนอนนี่นะครับ ส่วนโตตุนนอนห้องใหญ่นะครับ คนละเตียงนะครับ เราเพิ่งโค้ดความลับว่าไอ้หมากตามไอ้ไอ้ที่ตำครกเนี่ยครับ เอาไว้ทำส้มตำเนี่ย นี่ไม่ใช่บาสบอมนะครับ หินนะฮะ เอาไว้ก่อ คดีฆาตกรรมนะครับ ถ้าคุณพาภรรยามานะฮะ ซัดเลยเขาบอกนะครับ ไม่ครับไว้ตกแต่งเล่นๆนะฮะสวยๆ เดี๋ยวคืนนี้เราจะแก้ผ้าเปิดหน้าต่าง ให้คนเขาตกใจว่าเกาหลีก็มีเปรต <laughs> It's like a pervert, naked pervert.
จะ ปุ๊บปุ๊บ
Like you, you always do naked pervert, naked guys every night. นี่นะครับเราอยู่หน้าโรงแรมเรานะฮะหลังจากที่เราพบห้องพักที่แสนสวยแล้ว เราจะมาบรรยายว่าจากห้องพักเราครับเดินไปย่านช้อปปิ้งเมียงดงอ่ะนิดเดียวเองนะครับ ไปทางนี้นะฮะ แหวบสับจุ๊บเดี๋ยวเราเดินไปทางนี้นะครับ ก็ถึงแล้ว เดินมาแค่ประมาณ ห้า นาทีนะครับ ก็ถึงเมียงดงแล้วครับ
เฮลโล
เรียกว่าห่างจากโรงแรมเราไม่เกินอ่าสองร้อยเมตร สองร้อย เมตรแค่นั้นนะครับ นี่ครับเมียงดง
ไฮ
อ่าโรงแรมเราจากเมียงดงนิดเดียวเองครับ
เฮลโล
เราเราลืมเอากล้องมานะครับ เราก็เลยต้องใช้กล้องมือถือ แหว ชิ โตมาแล้วที่เมียงดงนะครับ ตอนนี้คือจะบอกว่าผมเคยมาเกาหลีนะเจ็ดแปดครั้งแล้ว ถ้าเทียบเมียงดงเมื่อก่อนที่ผมเคยมากับณเวลานี้นะครับ ที่เป็นวันจันทร์เย็นวันจันทร์ ความคึกครื้นนะฮะหายไปประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วกัน มันเริ่มกลับมาละ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เคยดูในยูทูบเบอร์ของช่องอื่นที่เขาเพิ่งมาเมื่อ สอง เดือนก่อนเขาบอกมันเงียบมาก ตอนนี้มันเหมือนเริ่มกลับมาละ ความครึกครื้นหายไปกับเมื่อก่อนโควิดเนี่ยประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ฟ้าหลังฝนงดงามเสมอครับ ก็ขออวยพรให้ประชากรชาวโลกกลับมามีความสุขนะครับ คงเดี๋ยวเดินอะไรสักพักแล้วก็วันนี้พอแค่นี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปต่อกันที่เลโก้แลนด์นะครับ รถมารับตอนแปดโมงครึ่งนะฮะแปดโมงเช้า
อันนี้เป็นปลานูเทลล่าอะไรไม่รู้แล้วก็
ต้องถอยไปอีกมองกล้องมองไม่เห็นแล้ว
แล้วก็
โชว์นูเทลล่าหน่อย
นูเทลล่าปลานูเทลล่า
บานูเทลล่า
ก็เดี๋ยวกิน
เขาเรียกอะไรครัวซองไทยากิป่ะ ข้างในเป็นนูเทลล่าเหรอ
อร่อยมาก ใช่ มันจะเป็นลูกปลาอร่อยมาก
คือปกติอยู่ในไทยก็ไม่ค่อยได้กินพวกแป้งอะไรอย่างนี้ครับ
ถ้ามาที่นี่ต้องกิน
ในไทยก็มี
กินอย่างนี้
<laughs> เชยมาก
พูดเลยอร่อย
แต่ปกติไม่ได้ให้กิน
ต้องกิน
<laughs> มาที่นี่ก็
ได้ที่ต้องกิน
โอเค
อร่อย
ได้นะครับ ลืมหยิบกล้องมา
เจ้ามาก
วันนี้เดินกินเลย เศร้ามากเลยต้องใช้กล้องมือถือถ่าย เสียงอาจจะไม่ค่อยดีนะครับ มีทาโกยากิด้วย แต่ก็ใน YouTube ก็มีคนรีวิวเมียงดงไปเยอะละ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเลโก้แลนด์ดีกว่า
ไม่รู้
ตุนได้อะไร ตุนได้อะไร
ได้
อย่าเดินมา
ได้ใน Nike Jordan นี่มันก็เขียนลงแล้ว
Nike Jordan Air เลย
ใช่
ช็อป Nike ใน Myeong-dong ก็ใหญ่ดีนะครับแต่ใหญ่แต่ช็อปนะครับของไม่ได้เยอะขนาดนั้น หกพัน วอนนะครับเดี๋ยวเราจะลองกิน กุ้ง butter garlic shrimp ก็คือใส่เนยแล้วก็ใส่กระเทียมนะครับ เหมือนผงกระเทียมบ้านเรามั้งครับจริงๆแล้ว ทำกินเองก็ได้แต่มันไม่ได้ feel เนาะ ได้มาแล้วนะครับให้ดูได้กุ้งใหญ่ๆมาสี่ตัวนะครับ ใหญ่ๆถูกรีดให้ยาวนะครับปกติกุ้งมันไม่ยาวขนาดนี้นะเหมือนทำยังไงไม่รู้กุ้งมันเลยยาวอย่างกับตัวหนอนเลยนะฮะดู ตกตัวละพันห้าร้อยวอนนะครับตัวหนึ่งก็ สามสิบสี่สิบ บาทก็ถือว่าแพงครับแต่ก็คือในย่านของ street food Myeong-dong นะครับว่ามันก็ทำกินเองก็ได้แต่มันได้ feel ครับ เมื่อกี้ออกไปเดิน Myeong-dong มาครับลืมกล้องเซ็งเลยแต่ใช้กล้องมือถือถ่ายต้องพูดอย่างนี้เดี๋ยวเวลาตัดแล้วจะลืมกลับมาบ้านอ่ะกลับมาในโรงแรมอ่ะเจอเงือกอยู่ในอ่างอ่ะเจอเงือกอยู่ในอ่างเจอเงือกอยู่ในอ่างอ่ะ
มองของพวกนี้ สิ่งที่ดีๆ มีทุกอย่างเลยจริงๆ อาจดูเหมือนฉันมีทุกสิ่ง และมีจนพร้อม ครบเกินใคร
สนุกไหมลูก
สนุก
อองเซนอองเซน อยากถ่ายภาพนู้นเหมือนแบบพวกซูเปอร์สตาร์ไหม
ไม่
ไม่อยากเห็นภาพนู้นเลยเนาะ เอานะนู้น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 หน่อย วันนี้เราไปไหนเลโก้แลนด์เลโก้แลนด์เพิ่งเปิดใหม่ปีนี้นะครับเพิ่งเปิดใหม่ปีนี้เราก็คือไปเปิดซิงสดๆร้อนๆเลยนะครับ ถึงแล้วประตูทางเข้าเลโก้แลนด์ Korea ตูนรู้สึกยังไงบ้าง
สนุกมาก
จะเอากี่รอบ
สิบพันรอบ
เขาเริ่มเขาเริ่มโตแล้วเขาเริ่มไม่ไม่ into สวนสนุกเท่าไหร่ละ นี่คงเป็นเลโก้แลนด์ที่สุดท้ายเนาะที่จะไปในชีวิตนี้เพราะว่าเขาโตแล้ว
When we finish the video, don't forget to click the like and subscribe buttons and hit the bell so you don't miss out on our new videos. Thank you.
ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กับ subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากพวกเราขอบคุณครับ